รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกเหมือนฝันเลยมันเหนือความคาดหมาย จากคนที่เริ่มต้นด้วยจุดเล็กๆนะคะ มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสูงสุดสำหรับเส้นทางนางงามคนหนึ่ง หนูก็รู้สึกว่าหนูจะเก็บความภาคภูมิใจเนี้ยเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้เรื่องอื่นในชีวิตด้วย
ถือว่าเป็นนางงามคนหนึ่งที่แฟนๆแบบว่าได้ดั่งใจ
<laughs>
คือแบบว่าเฌอเอมปรากฏตัวเมื่อไหร่แฟนๆคือแบบโอ๊ยสบายใจแล้วอะไรเงี้ย
กว่าจะมาได้ดั่งใจก็ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ
เอ็มย้อนกลับไปนะวันนั้นที่เราถูกคัดเลือกจากพี่วัดว่าจะต้องเป็นเรา
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่า
ทั้งที่ปฏิเสธตลอดเวลาเออ
เฮ้ย เออ
ใช่ค่ะ คือหนูพูดได้เลยว่าหนูพูดกับเขาเลยว่าหนูยังไม่พร้อมค่ะ หนูไม่อยากไปอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งจบ
เออ
Miss Grand Thailand แล้วก็มันเป็นปีที่การแข่งขันสูงเนาะ คนรักก็เยอะ คนไม่ชอบก็เยอะ
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราวางเหมือนวางส้นสูงแล้ว แขวนส้นสูงแล้วอ่ากับการที่จะประกวด เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่อยากเอาตัวเข้าไปอยู่ในความกดดันอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็เราภูมิใจกับตำแหน่งที่เรามี ดังนั้นการประสบความสำเร็จมากขึ้นมันยังไม่ใช่ point ที่เราต้องการในตอนนั้น แต่พี่ณวัฒน์เขาเหมือนมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวเราอะค่ะ ที่อยากจะให้เราไปให้ได้
อืม
เขาพูดทุกวันเลยนะ พอเห็นปุ๊บ โอ๊ยหน้าตาเหมือนสาวอัลเบเนีย เนี่ยเดี๋ยวตอนเอ็มยูนะ เจ้าของเวทีเขาจะพานางงามเขามา อ๋อแต่ไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่แล้วนี่อะไรอย่างงี้
โอ้ เหรอเหรอ
ใช่ฉีดยาหนักมาก
เออแล้วมันมีคำพูดไหนที่แบบไปจุดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องไปแล้วต้อง
ไปก็ได้อย่างเงี้ย
ใจอ่อนแล้ว
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แน่ใจว่าอืมไม่แน่ใจว่าเล่าได้หรือเปล่าแต่พี่ณวัฒน์เคยพูดนะคะว่า
ลองพูดมาดู
มีหลายพรรคการเมืองเลยอยากชวนเฌอเอมมาเป็นนักการเมือง
อ่า
แล้วพี่ณวัฒน์ก็พูดคำเดิมเลยเชื่อพี่สักครั้ง แต่ครั้งนั้นหนูรู้สึกว่า Miss Globe น่าจะดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เลยคือจริงๆตั้งใจประกวดอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเออชีวิตมันเหวี่ยงหลายอย่างมาให้เราเนาะอยู่ที่เราจะเลือกหรือว่าไม่เลือก ถ้าเรามีหลากหลายทางเดินในตอนนี้เราขอเลือกทางเดินที่เรารู้สึกว่าเหมาะที่สุดกับตัวเองดีกว่า แล้วก็ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดการทำงานอะไรเงี้ยมันมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มีข้อดีอยู่แล้ว เราก็แค่ต้องอยู่กับข้อดีนั้น แล้วก็ต่อสู้กับความกลัวของเราเท่านั้นเองค่ะ หนูก็เลือกจะมองข้อดีต่างๆใน Miss Globe แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่หนูไม่อยากเจอก็คือความรู้สึกว่ากลัวความล้มเหลว กลัวว่าคนจะมาล้อเลียนเราอีกตอนที่เราได้รองอันดับหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเราภูมิใจมากนะ แต่เรารู้สึกเสียใจที่ตอนนั้นอะความภูมิใจสูงสุดของเราอะมันเป็นเรื่องน่าขำสำหรับคนหลายๆคน ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่รู้สึกอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าปกติเอ็มก็ต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาค่อนข้างนาน แต่ต้องยอมรับว่าปีปีที่ผ่านมานี้เป็นปีที่เราไม่สามารถที่จะประคองใจได้เลยจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราผิดหวังที่ไม่ได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand คือเราไม่ได้ผิดหวังที่ตรงนั้น แต่เราเสียใจที่ความภูมิใจของเราอ่ะมันถูกเอาไปหัวเราะเท่านั้นเอง
อย่างที่บอก
ตอนนั้นเราก็เลยแบบว่าไม่ไม่กล้าที่จะไปประกวดใหม่
อย่างที่เราบอกว่ากลัวการตัดสินแล้วคราวเนี้ยเราพอเราไปแล้วอ่ะมันมันเดิมพันสูง
ตอนนั้นรู้สึกเดิมพันสูงค่ะหนึ่งคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างสเป๊ะในเรื่องของการประกวดก็ถ้าใครเห็นจากที่ไทยก็จะรู้นะว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูง ทีนี้พอไปประกวดก็เลยคิดว่าเออไปตัวคนเดียวต้องทำอะไรบ้างมันมีทั้งความกดดันว่าเราต้องพร้อมตลอดไม่นับวันแรกที่ไม่แต่งหน้านะหนูขอแก้ข่าวนิดนึงคือวันนั้นน่ะหนูเดินทางไปก่อนวันที่มันเป็น arrival day จริงๆอะค่ะแล้ว พี อาร์ อ่าไม่ใช่ พี เอ อาร์ ก็บอกว่าไม่มีใครมารับนะให้ไปเองพอไปถึงปุ๊บเจ้าของเวทีทักมาเลยว่าอ๋อฉันชื่อแฟรงกี้โบโซนะมารับเธอเธออยู่ไหนแล้วก็ขึ้นรถ วี ไอ พี มาเลยหนูก็เดินขึ้นรถ วี ไอ พี มาแบบงงๆเจอเขาก็หน้าสดก็แบบ นิดนึงแล้วเขาถ่ายรูปขอถ่ายรูปให้พี่ณวัฒน์ดูหน่อยนะก็ถ่ายไป พี่ณวัฒน์โทรมาอย่างไวเลยค่ะตอนนั้น
ไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมไม่แต่งหน้าไปหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้ว่าจะมีคน
ลูกเมย์บอกว่าเรา
ก็นึกว่าเราจะเจอกันสามสิบเลยอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นความเข้าใจผิดอันนึงของเอมเอาเป็นว่านอกจากวันนั้นนะเราก็พร้อมทุกวันเราก็คิดว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ทุกกิจกรรมแต่พี่ณวัฒน์บอกว่าทำให้เต็มที่อ่ะต้องมีความสุขด้วยนะการทำให้เต็มที่โดยที่เราไม่มีความสุขอ่ะคนจะสัมผัสได้แต่ความรู้สึกเหนื่อย
อืม
ความรู้สึกเครียดของเราจริงๆการประกวดนางงามให้เราชายออกมาหรือว่ารู้สึกสวยอะค่ะมันคือการมีความสุขจากข้างในเพราะว่าเราจะมีเสน่ห์แล้วก็ทำให้ทุกคนอะอยากเข้าหาเรา
อืม
เพราะว่าคนที่สวยแต่ว่าไม่มีคนเข้าหามันเป็นคนที่โดดเดี่ยว
อ่า
หนูว่าก็เลยค่อยๆทลายความกดดันลงรู้สึกว่าแค่ทำให้เต็มที่อะไรที่เคยพลาดที่ไทยแก้ที่นี่แล้วมันสะใจที่ได้แก้ค่ะเช่นแบบปล่อยลุคแรกปุ๊บทุกคนบอกอุ้ยสวยมากเหมือนแมนสวงมาแต่งให้
อืม
แต่งตัวอุ้ยเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราสนุกกับการทำทุกอย่างให้มันดี
แสดงว่าคำว่าสวยพร้อมใช้ที่ณวัฒน์พูดใส่กรอกหูเราตลอดเวลา
อืม
มันสำเร็จ
มันสำเร็จค่ะมันสำเร็จจริงๆพร้อมใช้ของเราคือหนึ่งเราไม่เคยไปสายสองคือเขาต้องการอะไรเรามีเดี๋ยวนั้นเขาอยากให้เปลี่ยนชุดอะไรเราเปลี่ยนได้ทันทีเราไม่เคยมีปัญหาเขาให้ทำงานอะไรเราจะต้องเสร็จเป็นคนแรกอ่าเป็นอย่างนั้นตลอดแล้วถ้าเขาให้ทำแบบแคมเปญโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำมากกว่าคนอื่นหนึ่งขั้นเสมอ
จริง
อืม
อืม
ต้องกอดไปเออ
หายเหนื่อยไหมคะหายเหนื่อยไหมเชมพอได้
อ่าตอนนี้หายเหนื่อยค่ะก็ชื่นใจกับมงกุฎที่ได้มาเวลาเดินมาผ่านในบ้านยังตกใจอยู่เลยว่าแบบอุ้ยมันตั้งอยู่ตรงนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
ๆ แล้วคำที่พี่วัดบอกบนเวทีเมื่อกี้ล่ะ
ก็รอเชื่อพี่
ต้องถามว่าคำไหนหนู
ครั้ง
เชื่อพี่
ทำเป็นไม่รู้เรื่องอยู่
พี่วัดบอกว่าให้เชื่อพี่อีกสักครั้ง
เชื่อโอ้โห เชื่อพี่อีกสักครั้ง
รักษาตำแหน่งให้ครบหนึ่งปีแล้วให้เชื่อพี่อีกสักครั้ง
เออ
เดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนว่ารักษาตำแหน่งสองปีได้ไหม
โอ้โห ก็คือจะไม่เหรอ
จะไม่เลยเหรอ
นักการเมืองอาจจะไม่ค่ะ
เออ
พี่วัดอาจจะหมาย
ประกวด
พี่อาจจะเอออาจจะหมายถึงอย่างอื่นก็ได
ถึง การประกวดอีกครั้งหนึ่ง
ก็อาจจะยังนะ
้
กลับไปเวทีแรกไงของเรา
เออ
เออคือเอมอะมีความรู้สึกก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ไม่ได้อะไรกับการตัดสินละเพราะว่าเราก็กลับมาแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าใดๆคือรู้สึกว่า เส้นทางนางงามมันสวยงามแล้วอะไรแบบนี้ค่ะถ้าจะประกวดใหม่อาจจะต้องมี passion จริงๆแล้วเป็น passion ที่แรงมากด้วยก็ต้องดูว่าจะหาเจอไหมแต่ว่า ถ้าสักสิบปีอะไรเงี้ยอาจจะกลับมาเล่นๆก็ได้ อาจจะกลับมาเพราะว่าแบบอยากอยากเป็นนางงามอีกสักครั้งก็เป็นได้เพราะเขาให้ถึงแปดสิบเนาะแต่ถ้าในเร็วๆนี้หนูว่าอาจจะยังค่ะ
อ่า ตอนนี้อาจจะยังนะ
อาจจะยัง ใช่
โอเค
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฌอเอ ม
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ
ดีมากตอนแรกหนูว่าจะมีกันจอมพลังหนูเตรียมหันละ
อยากถามอยู่